ให้ดูเขาดึงที่แขนแล้วก็จะลองให้กินยาว่ามันจะดีไหม
เอายื
ฝืนกันไว้ธรรมดานี่แหละสู้กันไว้
นให้มั่นนะครับยืนให้ทะมัดทะแมงอ่ะ
นะ
แล้วเราก็ฝืนไว้นะครับฝืนไว้
ก็
เปิดยังไงครับเดี๋ยวก่อนครับอย่างนี้ครับ
ฝืนก็ ตึงไว้อ่ะตึงไว้
ฝืนไว้อ่ะฝืนไว้ว่าพยายามอย่าให้ตัวเราเซอ่ะ โอ้แข็งนะนี่แข็งแรงนะครับคนพี่คนนี้เขาแข็งแรงมากเลยครับ
อะไรอ๋อยืน
แข็งแรง
แข็งแรง
อย่างเงี้ยครับ
ใช่
อ๋อผมก็ยืนขาอย่างนี้
นะ ไม่ทีนี้มาทีนี้จะมีแรงเหมือนกันไหม จับเฉยๆเนี่ย
จับไว้นะครับจับไว้ จับตัวแม็กซิโมไว้แล้วก็ฝืนเหมือนเดิมนะครับ
ตั้งใจฝืนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ฝืนเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวคนดึงก็จะออกแรงเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
คุณถนัดก็จะออกแรงเหมือนเดิมออกแรงจนหูแดงแล้วนะครับไม่ใช่ว่าแกล้งนะครับ ให้ขออีกคนหนึ่ง
ไม่เนี่ยมาเอาอีก
ขออีกคนหนึ่งช่วยโหนว่าลงไหม
ขออีก
เดี๋ยวเขากินข้าว
ที่เอามาใหม่ทีนี้เอา เหมือนเดิมเลยนะเอา ขยับไหม
ขยับนิดนึง
ทีนี้เอาไม่ต้องจับทีนี้
มาแมวแป๊บนึง
ยืนเฉยๆทีนี้
นะเอาแค่ระยะห่างจากตัวเราเมตรหนึ่งนะครับ
เหมือนเดิมนะตึง
เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม
สู้กัน
ฝืนไว้นะครับ ออกแรงนะครับมือก็มือกระตุกแล้วคนดึงนะหูแดงแล้ว คือตัวนี้มันมีแร่ธาตุสารอาหาร52ชนิด ที่มีประโยชน์กับร่างกายกับเรา
นี่แหละแปลกความมหัศจรรย์
คือเรา
ใช่
แทบว่าเราไม่ต้องรับประทานนะถ้ารับประทานไป
ดึงสองคนสามคนยังไม่ลงเลยนะเนี่ย
นับ1 ถึง 5 มันออกฤทธิ์เลยครับ
ถ้ามีคนมา
เพราะมันเป็นระบบนาโนเขาเรียกไอออน และไอออนมันจะออกพอเราดื่มเข้าไปปั๊บมันออกฤทธิ์ทันทีเลยไอตัวนี้นะแค่เราจับนะแค่เราจับเฉยๆนะครับ แค่เราจับเฉยๆแต่ถ้าเราดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะดีกับสุขภาพเรามากเลยแล้วมันอีกอย่างมันสะดวกเราไม่ต้องชงราคาก็ถูกกว่า
ราคาสูงเหมือนกันเนาะ
ครับ พูดถึงว่า
ค่อนข้างสูงอ่ะ
ไม่นะถ้า1,600เนี่ยผมว่าไม่
ทรายจะ3,000 กว่า
อันนี้ขวดละ1,600นะครับขวดละ1,600
เพราะว่ามันแค่กี่มิลเอง
อันนี้ครึ่งลิตรครับ500 500
แต่วิธีทานก็คือทานครั้งละ15 มิลลิลิตรเอง คุณภาพนี้ผมไปเช็คมาแล้วกัน